สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมทริปนี้นะครับพบกับผมนะครับน้าTHOENGนะครับทริปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปหานักตกปลาท่านหนึ่งนะครับผม วันนี้เราจะ ออกทริป ตกหน้าดินนะครับผมนะ ก็มีน้าท่านหนึ่งนะที่อยากจะแนะนำนะตอนนี้ก็แกอยู่ หมายแล้วนะครับผมนะ ก็เป็น idol ของผมสมัย ผม หัดตกปลาใหม่ๆนะครับผมนะก็เป็นนักตกปลา ในเมืองเทิงนี่แหละนะก็ สุดยอดอะนะ เรื่องตกหน้าดินของแกเนี่ยครับนะเดี๋ยวผมจะ ตามแกไปนะครับผมตอนนี้แกอยู่หมายแล้วนะครับผม โอเคจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวต้องมาติดตามชมครับผมไป เตรียมแล้วอุปกรณ์แค่นี้
เลี้ยวซ้าย
เฮ้ย
อีก200 เมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อย
ทางไหนวันเนี้ย
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายแต่เรามาขวา จะบ้าหรือเปล่าสิริมั่วหรือเปล่าวันเนี้ย สิริมั่วหรือเปล่าครับ
อีก200 เมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อย
อุ้ย สิริมั่วหรือเปล่า
ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
โอ้ โอเคครับผมนะ ท่านผู้ชมครับ <laughs> ไม่เคยมาหมายนี้เลยนะครับผมนะ ต้องเปิด GPS นะครับผมถามสิริเนี่ย มั่วหรือเปล่า โอ้ไม่รู้มาถูกทางหรือเปล่านะครับผมนะ โอ้โห หมาย ใช่หรือเปล่าเนี่ยอ๋อนี่ไง ไปข้างหน้าโอเคครับผมเดี๋ยว ถึง เจอกันที่หมายครับน่าจะใช่ทางนี้แหละ อ้าว นี่ไงทางหลักมันอยู่ตรงนี้ครับผมนะ สิริพาเราอ้อมนี่ว่า โอ้ เชื่อไม่ได้ครับผม GPS โอ้ย พาเราอ้อม นี่ไงครับผมถึงแล้ว นี่ อูสิงห์บอกให้เลี้ยวซ้ายมานะ นี่ครับนี่ครับนี่ครับผมท่านผู้ชมนี่ครับ หมายที่เราจะตกวันนี้นะครับผมนะ
200 เม หมาย
โอ้ย ไม่ถึง200 เมตรแล้วตอนนี้ถึงแล้วสิริ <laughs> โอเค นี่ครับผมหมายครับผมหมายที่เราจะตกนะเดี๋ยวไปตามหาครูสิงห์ก่อนน่าจะอยู่ ตรงนี้นะ ใช่ นี่ครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณอ่างไม้ยานะครับผม อำเภอพญาเม็งรายนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับผมนะทริปหน้าดินครับทริปนี้นะครูสิงห์เห็นละอยู่ตรงโน้นโอเคครับผมเดี๋ยวไปหาครูสิงห์ก่อนนะ สิริถึงแล้วหยุดได้แล้ว พากันไปอ้อมครับ ไป นี่ไง นะนักตกปลา เยี่ยม เฮ้ยสิริ ถึงแล้ว นี่ไง นะครับคนตกปลาเพียบเลยนะครับโอ้โห สุดยอด เอ้าครูสิงห์อยู่ตรงนั้น <laughs> ครับผม เดี๋ยวหาที่จอดก่อนครับ ครับตอนนี้ครับผมอยู่ บริเวณอ่างบ้านไม้ยานะครับ อำเภอพญาเม็งรายจังหวัดเชียงรายครับผมนะนี่ครับหมายตกปลา
วันนี้ลมแรงมากลมแรงมาก
นะครับผม หมายตกปลาโอ้โหคันเบ็ดโอ้โหเป็นร้อยครับผม <laughs> คันเบ็ดเป็นร้อย เดี๋ยว ขอแนะนำ นะครับผมวันนี้อยู่กับ อุ้ย ครูสิงห์ idol ของผมสมัยเมื่อ8 ปีที่แล้วนี่ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เอากินข้าวข้าวข้าว
โอ้โหกินข้าวนี่ครับนี่ครับครูสิงห์นะครับเจ้าของ
มากินข้าวครับ
เหยื่อตกปลาสิงห์สยาม
กล้องสวย
เหยื่อตกปลาสิงห์สยามนะครับผมนะครับผม นี่ครับโอ้โห
ผสมละผสมละ
นี่เหยื่อ
ไม่มีอะไรมาก
ครับ
นะก็มี ไอที่ขาดไม่ได้ก็คือรำขนมปังเนาะ หัวอาหาร
มีโลโก้หรือเปล่ามีโลโก้หรือเปล่า
มันมีอยู่ข้างบน
อ๋อโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ด้านข้างนะครับ
อยู่ในกล่อง นี่วันจันทร์
นี่ครับ สูตรนะครับผมใครสนใจเหยื่อสิงห์สยามก็
นะเดี๋ยว
ติดต่อมาได้เลยนะครับผม
มันมีอยู่ข้างในเดี๋ยวมัน
ครับครับผมโอเคครับทานข้าวก่อนได้เลยครับเดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์ผมก่อนนะครับผมนี่ครับโอ้โห
มีข้างใน เนี่ยที่ถามคุณลุงนะมันมีถุงอยู่
นะครับผม
มันมีป้ายติดถุง
ครับผม ดูบรรยากาศก่อนนี่ครับ
วันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าลม
ลมแรงมากนะครับผม
ปลาไม่กินมา 2-3 วันละ
นี่โอ้โห เบ็ดเท่ๆทั้งนั้นเลย <laughs> เบ็ดพูดจริง โอ้โหเบ็ดผมอายเลยครับ นี่ครับ นี่ นี่ท่านผู้ชม นะวันนี้เอ้ยเราจะเอาเบ็ดของเราลงไหมเนี่ย นี่ครับโอ้โหเป็นร้อยคันครับท่านผู้ชม ผมเอามาแค่4 คันคง ไม่กล้าเอาลงละ เพียบเลยครับเนี่ยคันเบ็ดเป็นร้อย สุดยอด เดี๋ยวมาติดตามชมครับผมท่านผู้ชมว่าทริปนี้นะครับ เราจะหมานเราจะเจอหรือเปล่านะครับ ภูสิงห์ที่นี่
อันนี้เตรียมมาให้
เขา
ก็แต่ก็ครบ
มี ปลาอะไรครับเนี่ย
นจันยี่สกไอปลาบึกนี่ มี
นวลจันทร์ยี่สกนะครับ
ปลาจีนมีแต่ตัว มันไซส์ใหญ่อยู่
ครับผมโอ้
แต่จะกินยากหน่อย
กินยากหน่อยเนาะวันนี้เนาะ
อันนี้ตะขอเดียว
นี่ครับผมโอ้โหตะกร้อโคตรอึดนะครับผม
ตะขอเดียว
ครับนะ
อันนี้เอาให้แอดมิน
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณครับนะ
จับไว้กัน เดี๋ยวให้ถ่าย
ตะกร้อโคตรอึดนะครับของครูสิงห์นะผลิตด้วยใช่ไหมมีขายด้วยใช่ไหม
ผลิต
มีขายในเว็บไซต์ด้วยนะครับ
ตะขอเดียว
สุดยอดขอกามาใช่ไหมขอ
กำมา เล่นตะขอเดียว
โอ้โหสุดยอด ครับ
ก็ช่วงนี้มันปลากินจัดแต่มันระแวงหน่อยต้องขอเดียว
โอเคครับผมครูสิงห์สุดยอด
เอานี้ให้ไหมแอดมินนี่เป็นของขวัญแอดมิน
ครับผม
5 ลูกเดี๋ยวปั้น
โอเค
เหยื่อตรงนั้นตีเลย
ครับครับเดี๋ยวลงตรงนี้ได้ป่ะ เดี๋ยวผมเตรียมมา4 คันเองครับผม โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาต
ตีแทรกคันสั้นๆเลยเพราะมันตีใกล้
นะ
ได้เลยครับแทรกเลย
ครับผม
ปักแทรกเลย
โอเคโอเค
ไม่ปัญหาครับเพราะตรงนี้เดี๋ยวมันจะไปพลาดเขา
นะ คือว่ามาสนุกนะครับผมนะทริปนี้นะครับผม ด้านโน้นก็อัดขึ้นมาละ <laughs> โอ้สุดยอด วันนี้เตรียมมา4 คันครับท่านผู้ชมนะก็จะอายเบ็ดของตัวเองนิดหน่อยนะ <laughs> ดูเบ็ดของ ครูสิงห์โอ้โห หรูๆทั้งนั้นนะครับนี่นะเทิงเตรียมมา4 คันนะครับด้านโน้นโอ้โหคนละ20 กว่าคัน <laughs> โอเคครับขอ เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับผม โอ้โหไม่ได้ใช้มานาน ตกแต่แม่น้ำครับผมนะ อ่างแบบนี้นะครับหมายอ่างเก็บน้ำแบบนี้ไม่เคยตกนะครับ ถือว่ามาเอาบรรยากาศนะครับทริปนี้นะครับ ท่านผู้ชมดูเบ็ดนะครับเป็นร้อยคันเลยครับผมเนี่ยครับ วันนี้นะเทิงเตรียมมา4คันครับผมนะ ขอแทรกเขาเนี่ย ขอแทรกตรงนี้ครับผมนะ แต่อย่าขอตั้งสูงเลยนะครับผม <laughs> ขอแทรกหน่อยนะครับ เนี่ยครับนี่ แบบนี้ครับ แบบนี้แล้วกัน ครับผม
เอาเลยละเอาเลย
นี่ครับผมนะ มี4คันครับผม
กันเลย
จะสูงกว่าเขานะครับ เห็นนะเขาต้องราบกับพื้นนะครับเพราะว่าลมมันแรงมากนะครับผมนะ เดี๋ยวมาลุ้นนะครับผมนะ ไม่ได้ยังไงก็ถือว่ามา พาท่านผู้ชมมาดูบรรยากาศแล้วกันนะครับผมนะกับ เพื่อนนักตกปลาจังหวัดเชียงรายนะครับผม เป็นร้อยคันเลยครับผม โอ้ สุดยอด
สำหรับเหยื่อตกปลาสิงห์สยามนะครับก็เป็นเหยื่อที่ผลิตนะครับผมมีโรงงานผลิตอยู่ที่อำเภอ THOENG จังหวัดเชียงรายนะครับผมและนี่นะครับก็เป็นผลงานครูสิงห์นะครับกับหมายนี้นะครับผมหมายที่เรามาวันนี้นะครับก็เป็นผลงานปลานวลจันทร์ไซส์สวยๆนะครับกับทีมงานของครูสิงห์นะครับผมโอ้โหสุดยอดมากนะครับผมวันนี้นะ THOENG นะครับเราจะต้องเจออะไรแบบนี้บ้างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวต้องมาติดตามชมนะครับผม สำหรับ ท่านผู้ชมที่สนใจเหยื่อตกปลาสิงห์สยามนะครับผมก็ มีจำหน่ายนะครับผมทางเว็บไซต์นะครับผม www.sansai-thongfoodfish.com นะครับหรือไม่จะทักไปที่ Facebook โปรไฟล์เหยื่อตกปลาสิงห์สยามได้เลยนะครับผม
โอเคครับผมตอนนี้ก็ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วครับ4คันครับผมนะ ฝั่งโน้นนะเขาก็ได้ละ นู่น มีปลารับแขกด้วยนะครับผมนี่
ยวนเอ้ย
ปลานิลไซส์สวยนะครับผม
มาแพ้เอาป่ามาตัว
สุดยอด ลง4คันครับผมนะ ก็คันเบ็ดก็โอ้โห ดูตั้งแต่ ด้าน ขวามือนะครับ ดู นี่ครับ เยอะมากนะ ถึงด้านโน้นนะเป็นร้อยนะครับ <laughs> สุดยอด โอเคเดี๋ยวมาติดตามชมครับ
ว่าเราผิดคนผีบ้าได้ค้อนวะได้สองตัว
ซ่อมลอกด้วยนะครับเนี่ยครูสิงห์
วันนี้
ล้างลอกแกะลอกซ่อมนะ
เป็นกาของหินแล้ววันนี้วะ
ทำให้ชาวบ้านเนาะ
นี่ครับ เพื่อนนักตกปลานะ นะเขาทั้งนั้นนี่ รุ่นโกแก่นะสุดยอด ครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับก็ขอแนะนำนะครับผมนะ เหยื่อนะครับสูตรเด็ดนะครับผมเหยื่อตกปลานะครับ สิงห์สยามนะครับผมนะของครูสิงห์นะครับผมนะ ตัวนี้เป็นสูตรปลาเก็ดนะครับผมปลารวมนะครับผมนะ สนใจก็ทักมาได้นะครับ ครูสิงห์นะแกมีเว็บไซต์ด้วยนะครับผมนะ www สันทรายทองฟู้ดฟิชนะครับผมเว็บไซต์เนี่ยผมเป็นคนเขียนเองนะ <laughs> โอเคนี่ครับผม สุดยอดนะขอฝากไว้ด้วยครับผมนะวันนี้มาขอแอบแกนะครับผมนอกจากนั้นก็นี่ เป็นลำนะครับผมลำคั่วอย่างดีนะครับผมนะ เกรด A นะครับผมนี่ สุดยอดแกทำหมดนะ เป็นเซตเลยนะครับทริปนี้เราก็ใช้เหยื่อสูตรนี้นะครับของครูสิงห์นะครับ ก็มาแอบ ครูสิงห์ด้วยนะครับ มีโอกาสก็ขออัดด้วย <laughs> นะครับผมโอเค เดี๋ยวมาลุ้นดูครับผมนะทริปนี้นะครับ ว่าเราจะรอดหรือเปล่านะครับผม เบ็ดเยอะมาก เป็นร้อย
พื้นเขามากิน เขาไปถึงปุ๊บเขาไปถึงนอนเอาออกบ้านไปปุ๊บขวางปุ๊บ
โห
ดูละ ไปดิ
โคตรไกล
ลมตี โอเค
นะครับหน้าอ่างเขาก็มีการตกชิงหลิวด้วยนะครับ ฝั่งโน้นนะครับปลาจะเข้าดีมากนะครับผมนะ ก็ เรามาอยู่ฝั่งนี้นะครับกับ น้าๆเขานะครับ ก็ยังเงียบนะครับผมนะผ่านไปแล้วโอ้โหเกือบ2ชั่วโมงนะครับยังเงียบนะครับนะก็ดูจำนวนเบ็ดกันแล้วกันนะครับผมนะ1 2 3 4 5 6 7ตรงนี้มี7ตรงนั้นอีก ยาวไปถึง ทางโน้นนะ เป็นร้อยโอ้โหนะครับผมแล้วก็เบ็ดของน้าเทิงนะครับผม ขอแทรกเบ็ดเขา4คันนะครับผมนะ กลางฝูงเบ็ด <laughs> กลางเบ็ดฝูงเบ็ดเป็นร้อยคันนะครับผมนะโอ้โหแล้วก็วันนี้นะครับ อากาศสภาพอากาศนะลมค่อนข้างแรงนะครับดู น้ำนะครับ ก็นะบอกว่าทริปนี้ วันนี้นะ ปลาก็ไม่ค่อย กินนะครับผมนะ ฝั่งนี้ก็ยังเงียบนะครับผมก็จะมีปลาเล็กๆนะครับผมปลากระบอกนะครับผม ก็ขึ้นตัว2ตัวนะครับผม กับปลานิลนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูนะ มันอุ้ยไม่ดูดีกว่า <laughs> ลงยากครับผมนะ เนี่ยตรงเนี้ย จนถึงสุดนู้นอะ เบ็ดเป็นร้อยครับผมนะ ว้าว <laughs> นะถึง4คันนะเดี๋ยวต้องมาติดตามชมนะตอนนี้ บ่ายแล้วนะครับผมนะยังเงียบครับ เราจะอยู่ถึงเย็นเลยนะครับผมทริปนี้นะครับ นะ อาจารย์สิงห์ครูสิงห์ก็กำลังทำที่พักนะ สร้างที่พักสำหรับ พักแรมค้างคืนนะครับผมนะแต่ของเราก็ น้าเทิงก็จะอยู่ถึงเย็นนะครับผม นะทริปนี้สนุกครับผมนะมีอุปกรณ์หมด นะสร้างที่พักกันละนะตรงนี้ บรรยากาศครับ สุดยอด
ถ้าคุณแน่นเห็นเหมือนเนี้ยมันสิหา
เบ็ด เริ่มสร้างที่พักกันละ
แดดไล่แดดไล่
<laughs> นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับผมนะโอ้โห ตรงนี้อีก20คันนะ ไปโน่นอีก เพียบ บรรยากาศ นี่ ท่านผู้ชมนี่ ขายดีมากนะครับลุง อยู่ฝั่งโน้นนะครับมาซื้อแล้วนะครับเหยื่อสิงห์สยามนะครับนะ ใช้ดีไหมครับ ลุงครับ
ได้อยู่
ดีอยู่เคยได้ปลา อะไรบ้างครับ
ไอเบอร์
ไอเบอร์ปลานิลเนาะ
ประเด็น
สุดยอดนะครับเนี่ยครับเหยื่อสิงห์สยามนะลุงแกมาเหมา
เอาละ
3 ถุงนะ เกลี้ยงแล้วใช่ไหมครูสิงห์ หมดแล้วโอ้โห
ไม่มีละ
นะถึงก็ไม่ได้สิ
ไม่ได้
ไม่ได้โอ้โหนะ
ลุงหมิ่นได้ไปเมืองนอกแล้วนั่น
<laughs> เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะ ไปแวะเยี่ยมชมโรงงาน เหยื่อสิงห์สยามนะครับผมนะ
ลุงหมิ่นได้ไปเมืองนอกแล้ว
แกเอามาขาย ในหมายแห่งนี้นะหมดเกลี้ยงแล้วครับผมนะถึงไม่ได้กลับไปลองหมายน้ำอิงเลยนะ <laughs> โอเคครับผมสุดยอด
มันจังกินอาหารเขาฟาดแมลงเนี่ย
แม่น วันหื้อก่อนวันอังคารก่อนโรงเรียนหยุดวันจะไปมัดเบ็ดปุก น้อยๆเอากันมาอีป้อนะกันมาชอกนะผมมีอันสองกัน คิดหลอกกันว่าเลย มาขวางฮะนะ
นี่ขี้ป่าครับ
ป่าพัก
ครับขี้ป่าพัก
เนี่ยคนเดียวนะป่าอ้างนี่นะ
สุดยอดเลยครับ
เอาป่านนจันยะนั่น เนี่ยเหรอ หลานจันยะ สั่งเพิ่นนัด แฝงเกียนก็แฝงขึ้นมันน่ะ
กะ มีอยู่ป่าผมทำตู้อยู่บ้านอยู่
หอมเหรอ <laughs> มันแก่นป่าที่ในตู้บ่เสียงก้าละแต่ตัวที่ได้วันนั่นก็ปีเมียเอามาต้มเห็ดสองตีนนั่นนะ ต้มใส่ต้มแกงต้มส้มใส่เห็ด
บีแบท
บอดลอกวีแบทอาจจะตีไม่ค่อยสวย
ใช้ ยังไงครับเนี่ย
เหมือนเดิมเหมือนกับอาบู
กลัวครูสิงห์จะ ไปธุระนะเดี๋ยวจะทิ้งเบ็ด กลัวใช้ไม่เป็นนะ โอ้โหหมุนขวาด้วย
ปิดกิ๊กกันหมุน
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ขึ้นติ๊ก
ขึ้นนะ แล้วก็ปิดเบรก
นิดนึง
โอเคแล้วก็หมุน อ๋อโอเคครับผม ยังดังอยู่เนาะเนี่ย
ดัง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 งั้นล่ะ บีแบทตระกูลนี้ดังนี้
โอ้โห <laughs> จะรอดหรือเปล่าเนี่ยถ้ามันกินขึ้นมาไม่ไหวละ
<laughs> โอเค
โอเคครับนะ เดี๋ยวครูสิงห์จะไปธุระนะครับแล้วก็จะทิ้ง เบ็ด
เบสพวกนี้ไม่ให้ผม เดี๋ยวผมจะอัดด้วยดิ
ดูสิ ดูคันแต่ละคันนี่ชุดเบสทั้งนั้นนะชุดเบสนะ คัน9 ฟุต 10 ฟุตทั้งนั้นนะครับผมนะ ใช้ไม่เป็นนะครับผม <laughs> ถึงเล่นแต่ spinning คันละ ทั้งรอกทั้งคัน500 บาทนะ
โอ้เหยื่อกำลังหวาน
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคงจะได้อัดคัน เบสของ
เนี่ยกะครับเนี่ยตกนี่กะป่าไหนเข้า
ครูสิงห์บ้างนะครับผมนะ ตอนนี้ปลายังไม่เข้านะครับผม
น้ำเล่ มากินเอาหลิวมาเนาะ
สุดยอดเดี๋ยวมาติดตามชมครับ
เอาสปิวเอาหลิวมาลง
เดี๋ยววิ่งเนาะ ตอนนี้นะครับโอ้ ก็เริ่มมืดแล้วนะครับผมนะ นักตกปลาก็ นะเขาก็ยังไม่ยอมกันนะครับผมนะ เบ็ด ที่เห็นเรียงรายเป็นร้อยคันเนี่ยครับผมฝั่งนี้นะครับ วันนี้นะ ไม่มี อาการแบบว่า สายวิ่งสายลากลอกลั่นอะไรไม่มีเลยนะครับผมนะ วันนี้ปลาใหญ่ไม่เห็นขึ้นครับ ทั้งอ่างนะครับไม่เห็นนะ ไม่เห็นเลยครับก็จะมีปลาตัวเล็กๆนะครับผมนะฝั่งโน้นนะครับผมนะ ฝั่งโน้นครับผม ที่ เห็นเขาได้กันนะครับผม ส่วนฝั่งนี้ เงียบครับผมนะ เบ็ดเรียงรายกันโอ้โห เป็น ร้อยกว่าคันนะครับผมนะ แห้วครับผมก็ถือว่าพาท่านผู้ชมนะครับมา ชมบรรยากาศสวยๆของ หมายตกปลานะครับ แถวแถวอำเภอ THOENG นะครับผมวันนี้ก็เดินทางมา อำเภอพญาเม็งรายนะครับผมนะ น้าเทิงโดนเชือดเรียบร้อยนะครับผมแห้วครับผม ก็ถือว่า ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะครับผมเพราะว่า ฝั่งนี้เขาก็ไม่ได้กันนะครับผมนะครับปลาเงียบมากครับผมนะถ้าคนอื่นได้ นะเทิงไม่ได้โอ้ก็จะพิจารณาตัวเองอยู่นะ <laughs> ก็ ไม่มีใครได้อะนะก็ถือว่า พอดีกันนะครับผมโอเคครับผมสำหรับทริปนี้นะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับผม กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของน้าเทิงนะครับผมนะทริปนี้ สวัสดีครับ ยอด ทไวไลท์ พระอาทิตย์ตกดินพอดีเลย ไปแล้วครับ